เป็นการซ้อมที่จะเตรียมตัวยึดประเทศกัมพูชา คือวันนี้ผมได้ข้อมูลทางลึกมานะครับ จากต่างประเทศนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย จีนรัสเซียเนี่ยได้ส่ง อาวุธนะครับ เข้าไปยังประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีการที่จะเตรียมการซ้อมรบกับประเทศลาวนะครับ คือการซ้อมรบเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเหตุผลใหญ่ๆเลยเนี่ย คือการเตรียมตัวรุกเข้ากัมพูชา
เฮ้ย
นะเป็นเป็นสงครามสั่งสอน ที่ผมบอกว่า กัมพูชาเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันทำแบบนี้กับจีนเนี่ย จีนเขารับไม่ได้หรอกเขาเขาเป็นประเทศมหาอำนาจ แล้วก็เป็นการหักหลังแบบเรียกว่า ไม่ตัดตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยอ่ะเข้าใจไหมครับ เพราะนั้นมันต้องเป็นสงครามสั่งสอนนะ นะครับ แล้วผมได้ข่าวมาด้วยว่าเวียดนามจะเข้ามาร่วมด้วยนะคุณนุ
เฮ้ย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮุนเซนเนี่ยมันจะโดนนะคือสี่ชาติอ่ะลุมกินโต๊ะนะครับ และอีกอันหนึ่งคุณนุเป็นจีนน่ะคุณนุจะยอมให้สหรัฐเข้ามาใช้กัมพูชาเป็นฐานแล้วตามแล้วก็ไปบัตรตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะปิดล้อมจีน ไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจหรือทางด้านการทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจีนรัสเซียรอบนี้เขาชิงลงมือก่อน นะครับ แล้วการซ้อมรบเนี่ยก็คือเอาง่ายๆ เป็นการซ้อมที่จะเตรียมตัวยึดประเทศกัมพูชา คือวันนี้ผมได้ข้อมูลทางลึกมานะครับ จากต่างประเทศนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย จีนรัสเซียเนี่ยได้ส่ง อาวุธนะครับ เข้าไปยังประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีการที่จะเตรียมการซ้อมรบกับประเทศลาวนะครับ คือการซ้อมรบเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเหตุผลใหญ่ๆเลยเนี่ย คือการเตรียมตัวรุกเข้ากัมพูชา